สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูคอลเลกชัน ว่านของเรานะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นของที่เรียกว่ามีค่าที่สุดก็น่าจะว่าได้เนาะ อันนี้คือว่านราง เออรางทองนะครับ ว่านรางทอง เอ่อเราเคยเอาไปแลกมาก็ประมาณสิบปีแล้วแหละเนาะ ก็ได้มาตอนนั้นหัวหนึ่งก็ ขนาดหัวแม่เท้าได้มั้ง อืม อันนี้เลี้ยงมาสิบปีเพิ่งจะเคยเห็นดอกมันช่อหนึ่งนะครับ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่ามี ราคาแค่ไหนก็ลองเข้าไปหาดูนะครับ ว่าตาม Shopee ตามพวกนี้นะครับ ว่าเขาขายกันหัวละเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ หลังจากสิบปีแล้วก็ทำเน่าไปก็มีนะ แต่ต้นที่เน่าไปก็มีนะครับ เหลือหัวตอนนี้ที่เรามีหัวใหญ่ๆอยู่ก็มีแค่ห้าหัวนะครับ หนึ่งหัว สองหัว สาม สี่ ห้า อันนี้เป็นหัวใหญ่นะครับ ซึ่ง พวกนี้นะครับ อ่าไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นรุ่นไม่ได้เป็นรุ่นลูกนะครับ เป็นรุ่นอ่า เป็นรุ่น อ่าดึกดำบรรพ์ก็คือต้นแรกนะครับ แล้วก็ มันมีลูกของต้นแรก แล้วก็มีในห้าต้นนี้มีต้นที่สามอยู่ด้วยมีรุ่นที่สามอยู่ด้วยนะครับ แต่ถ้าจำแต่จำไม่ได้แล้วว่ามีหัวไหนบ้างที่เป็นหัวที่สามนะครับ ซึ่งทั้งสามหัวเนี่ยนะครับอ่าทั้งห้าเนี่ย จะมีหัวนี้นะครับที่ ขยันให้ทายาทมากๆนะครับ อันเนี้ยที่ดูอย่างนี้นะครับ นี่ให้นี่ให้ลูกมาเยอะมากแล้วนะครับ อันนี้คือถอดออกคือ แงะออกแงะออกแงะออกนะครับ แล้วไอ้ที่ยังอยู่ติดหัวอีกเยอะนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ ส่วนต้นนี้ยังไม่ได้อะไรนะครับ ยังไม่ค่อยได้รื้อออกมานะครับ ยังไม่ได้รื้อออกมา อันนี้ก็ห้าหัวเนาะ อันนี้เรียกว่าเป็นหัวต้นแม่นะครับ ส่วนวันก่อนที่มันออกดอกก็คือต้นนี้นะครับ พิสูจน์ว่าต้นนี้คือรางทองนะจ๊ะ ไม่ใช่รางเงิน ไม่ได้โดนย้อมแมวมานะครับ แต่ก็นะสิบปี นะครับ ต่อไปก็ นี่คือลูกที่ได้มานะครับ ลูกต้นรางทองที่เราได้มา ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าต้นขนาดนี้ราคาเท่าไหร่ก็ ลองไปหาดูนะครับ ต้นไซส์นี้ราคาเท่าไหร่ก็ไปหาดูนะครับ อันนี้ก็เขาเรียกว่าไซส์จิ๋วเนาะ เนี่ย ต้นต้นประมาณเนี้ยราคาเท่าไหร่ก็ไปอยากรู้ก็ไปหาดูเนาะเราถึงบอกไงว่าเออเราก็ มี มีเหมือนกันแหละ นะครับ เงินในกระเป๋าอาจจะไม่มากนะครับ แต่คอลเลกชันต้นไม้ของเราอ่ะ อืม นะ ห้าหัวนั้นก็ สองพัน กว่าบาทเนาะที่เขาขายกันอยู่นะเวลานี้นะ อันนี้ก็เล่นๆนะครับ หัวละสองร้อยอัพนะครับ แค่นี้แหละนะครับ หัวละสองร้อยกว่า แล้วถามว่าเรามีทั้งหมดตรงนี้มีกี่หัว สามสิบห้า นะครับ แต่ว่าเรายังไม่คิดจะขายเนาะหนึ่งขายไม่เป็น สองแถวนี้ไม่น่าจะมีคนอยากได้มันหรอกนะครับ เพราะเขาจะคิดว่ามันคือรังเงิน เพราะมันจะคล้ายๆกันแต่ดอกมันคนละสีนะครับ ดอกสีออกแดงนะ อันนี้เรามี สามสิบห้า แล้วก็ไอ้หัวย่อยๆพวกนั้นเดี๋ยวก็ขยายได้อีกนะ อืม ก็พอภูมิใจได้แหละเนาะ พวกนี้เราก็จะพยายามเลี้ยงให้มันได้หัวขนาดนั้นแหละนะครับ เราค่อยขายหัวห้าร้อยนั่นนะอืม ก็ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ